ไปทำไมเนี่ยเอาเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่
อ้าว
เอาไปจ่าย
ลุงจะเอาเท่าไหร่
ให้ใครให้สูงกว่ากูก็ไป
โอ้
อ่าเออใครให้สูงกว่า
ไม่ จะจะเอาไปจ่ายค่าแมวหรือเปล่าเนี่ย
เออพี่ไปไง
เอาไปจ่ายค่าแมวหรือไงคะ
เอาจ่ายค่าแมวปะเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลย
อืม
เอาให้ชนะคดีก่อนเถอะ
ตอนนี้ เออ
เออ
เราพร้อมชดใช้ค่าเสียหายไหมสมมุติว่าเราทำผิดจริง
อย่าพูดเรื่องเสียหายเสียหายอย่าเพิ่งพูดจบทีละเรื่อง
คิดคิดคิดว่าชนะไหมลุง
ทีละปัญหาเฮ้ย
คิดว่าจะชนะคดีไหมคะ
หู นี่ นี่โรงพักนะ
ค่ะ
เออ
เออ
อ่า มามามาตำรวจได้ออกมาข้างนอกกันเนี่ยลุงมามามา
เอออย่าทำตัวเป็นคนไม่รู้เรื่องหน่อยนะ
โอ้โอ้ อ่าอ่าอ่าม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 าคุยให้รู้เรื่องหน่อย คุยให้รู้เรื่องหน่อย
เออ
มามาคุยให้รู้เรื่องหน่อย
เอาราคามา
เออ
คุยกันเรื่องราคา
เอาไทยรัฐเอาไปห้าพันไทยรัฐเอาไปห้าพัน
ห้าพันนะอ่ะใครเสนอมากกว่านี้
เอาไปออกรายการห้าพันเลยเอามามา
เออหกพันไหมมีไหม
เหมาได้ไหม
เจ็ดพันมีป่ะ
ไม่ลุงจะประมูลเลยไงเนี่ยประมูล
เหมาได้ไหม
เออก็ประมูลไง
ประมูลประมูลเลยเหรอ
โอ้โห
เออหลายช่องนี่ เออ เอาไง
ลงมาคุยกันข้างนอก